ครับเรามาดูองค์นี้กันนะครับ องค์นี้ก็เป็นยาดำเดิมนะครับ แต่ว่าบางจุดก็จะมีเริ่มเปิดแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับอย่าง ตรงบริเวณนี้ครับตรงเท้า ตรงบัว ตรงขอบนี่ครับ มีเปิดบ้างนิดๆนะครับ พอให้เห็นเนื้อในครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่า จมูกโด่งนะครับ ไม่โดนจมูกไม่โดนนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นร่องรอยเครื่องมือ ครับบัวคมกริบหมดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีรอยเครื่องมือยาดำไม่หลุดหายนะครับ ดูโค้ดนะครับ โค้ดก็ตอกจมทั้งตัวนะครับ ลึกนะครับอันนี้ นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จมูกแหลมเปียบนะครับ จมูกสรพงษ์ครับ นี่ครับดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง อันนี้ยาดำก็อยู่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยังอยู่ แล้วก็จะมีให้เห็น ขี้เบ้านะครับจาก จากบล็อกที่หล่อแล้วมันเอาเอาไม่ออกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับนะ ตามร่องนี้นะครับ พอเอาไม่ออกก็ ลงยาดำทับไปเลยทับแล้วก็กลายเป็นสีของยาดำไปนะครับ ผมขยายให้ดูเต็มที่นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ